รู้ดาวรู้ธรรมช่วยนำชีวี ธรรมะนี้มี พลานุภาพยิ่งใหญ่ สาธุชนได้โปรดจำไว้ แสงธรรมนำให้ ไม่เดินผิดพลาดลงทาง
สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะ อาจารย์ก็นั่งทำเรื่องของตัวเลขนะคะ ก็วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์แล้วต้องทำเรื่องตัวเลขนะดาวอะไรเด่นนะคะดาวเด่นก็คือเลขอันนั้นเด่นนะคะ อันนี้อาจารย์ก็ก็ไม่จะไม่รู้เลย ไม่รับรู้แล้วก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรมาเลขอะไรนิยมเลขอะไรดังมาเลยไม่รู้เลยนะคะ อาจารย์ก็ขอรู้แค่ว่าในวิชาที่อาจารย์กำลังจะคุยเนี่ยโหราศาสตร์เนี่ยมีอะไรเด่นนะคะ ดวงดาวอะไรเด่นเอาแค่ตรงนั้นก็พอนะคะนะทีนี้อาจารย์ก็นั่งดูแล้วล่ะดูแล้วนะเออพูดมาตอนอีกแล้วเนาะเนาะอันนี้เอาพอใกล้วันจะถึงจริงๆเนี่ยนะหรือวันถึงเนี่ยนะสิบหกกุมภาเนี่ยนะวันถึงวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกเลยเลขมันเยอะไปหมดเลยพอนั่งดูอุ๊ยอันนี้ก็สวยอันนี้ก็เด่นอะไรอย่างนั้นนะคะตอนนี้อาจารย์ทำไว้สี่ชุดแต่ในสี่ชุดนี้จะมีเลขที่ซ้ำกันนะซ้ำกันอย่างน้อย สองถึงสาม นะคะอ่าอ่าดูอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนนะคะอ่าหนึ่ง สามนี่จะซ้ำกันทุกอันนะคะอาจารย์ให้อาทิตย์กับอังคารเด่นจริงๆมฤตยูก็เด่นนะคะเลขศูนย์นะคะหนึ่ง สาม ศูนย์แล้วก็แถมที่เก้า เก้าก็เด่นนะคะเก้า เก้า เก้าก็เด่นนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายว่าเขาเด่นยังไงนะคะเลขแปดนี่ยิ่งเด่นใหญ่เลยวรโคตรดวงเดียวนะคะในในวันวันที่สิบหกในวันพรุ่งนี้แล้วก็ตอนนี้สะเทือนสะเทือนแล้วนะคะสะเทือนไปเยอะแยะไปหมดแล้วยังยังแบบที่มหาอาจารย์และตัวอาจารย์เองก็สะเทือนนะคะสะเทือนแล้วอ้าวนะคะชุดชุดนี้นะคะชุดที่สองนะคะอันนี้ชุดเลขนี้อาจารย์ใช้ที่เขา เป็นโยกแก่กันนะคะเป็นโยกแก่กันสองศูนย์สามหนึ่งสี่อันนี้นะคะสองศูนย์สามหนึ่งสี่นะคะก็ก็ก็จริงๆอาจารย์รอเลขสองมานานแล้ว นะคะรอมานะแปดสองสอง สองแปดแปดสองนี่รอมานานแล้วนะคะจะได้โอกาสหรือยังก็ไม่รู้แต่ว่าแปดอยู่ในอันนี้นี่อยู่ในอันนี้นะคะอ่าลองคัดดูลองคัดดูนะเอ่อจะมีหนึ่งกับสามนะที่ที่ซ้ำกันนะคะแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ซ้ำกันนะคะอ่าสองอันนี้นะจะไม่ซ้ำอยู่แค่แปดกับเก้า นะคะ แปดเก้ากับสองสี่อ่ะอีกชุดหนึ่ง หนึ่งสามสองสี่เก้าจริงๆเลขเก้าเป็นเลขที่ที่เด่นในงวดนี้ด้วยนะคะอันนี้สองสี่เนี่ยเป็นดาวคู่คู่คู่มิตรที่หน้ามาแล้วก็หนึ่งสี่นะคะหนึ่งสามนี่เด่นเพราะนั้นหนึ่งสามจะติดอยู่ตลอดสองกับศูนย์นี่เป็นเลขเดียวกันนะจริงๆแล้วคือเป็นเลขที่ออกเสียงเดียวกันนะคะเอ่อเพราะนั้นอาจารย์ก็เลยเอาสองก็เลยเอาศูนย์ออกแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าอันนี้ก็ศูนย์อยู่กลางนะคะสองศูนย์อ่ะอีกชุดหนึ่งชุดสุดท้ายอันนี้เลขสูงหน่อยนะก็หนึ่งสามยังคงอยู่นะคะแล้วก็เอาเจ็ดแปดเก้ามาเพราะเจ็ดแปดเก้าเนี่ย ไม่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 เร็วๆนี้ก็ก็เร็วๆนี้ <laughs> นะคะเพราะเป็นเลขที่ที่สวยที่สวยนะคะแต่ว่าจะรอจะรอ พระราหูท่านยกก่อนก็ได้เจ็ดแปดเก้านะคะแต่ถ้าไม่รอก็อ่าอ่าแย้มแย้มไว้ตอนนี้ก่อนก็ได้อะไรนะคะอาจารย์ทำไว้สี่ชุดนะคะก็ก็อย่างน้อยๆสี่ชุดนี้ก็มีเลขเด่นที่เหมือนกันคือหนึ่งสามสอง หนึ่งสามศูนย์อันนี้จะจะเด่นจะเป็นเลขที่อาจารย์ให้ไว้นะคะอาจารย์ก็ก็จัดเนาะจัดจัดจัดให้ จัดให้ อ่า ใน ในในในจอในจอตรงนี้นะคะในจอตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายให้ คุยติดติด อ่า อ่าจะ นะคะอันนี้ที่อาจารย์จัดไว้ นะคะ อันนี้แล้วก็ แล้วก็ อันนี้เนาะอ่ะได้อันนี้เป็นชุดสองตัวนะคะ อ่ะจัดไว้ให้ นะคะอันอื่นอันนี้อาจารย์จัดแต่วันก่อนแต่ก็คิดว่าเลขพวกนี้ก็ยังเด่นอยู่นะคะ ก็จริงๆก็เป็นเลขเดิมนั่นแหละนะคะเป็นเลขเดิมแต่อาจจะเพิ่มตัวสองตัวเท่านั้นเองนะคะ โอเค วางไม่ดีเขาหล่นเลย <laughs> อาจารย์ไม่ได้หนีบว่าอันนี้มันเป็นที่หนีบของตัวใหญ่นะคะแต่ว่าพอหนีบตัววางตัวเล็กสบายเลย <laughs> นะทีนี้ ทีนี้เราก็มาดูว่าเขาเด่นยังไงนะคะเขาเด่นยังไงสามศูนย์เนี่ยอาจารย์จะให้ไว้เลยนะคะเพราะว่าเป็นเป็นดาวในราศี ใหญ่เลยในราศีเมษราศีแรกเลยนะคะของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยจะสำคัญที่สุดเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลมกรดแล้วมาอยู่บ้านของตัวเองเพราะฉะนั้นเขาเด่นมาเลยนะคะนะอยู่ในธาตุเรือนไฟนะคะเรือนไฟนะเป็นคู่มิตรส่วนมฤตยูก็ดาวลมดาว ลมมาอยู่เรือนไฟเหมือนกันนะเพราะนั้นแต่ทีนี้ว่าความเด่นอันนี้อันนี้เขาจะเด่นมานานแล้วเด่นมานานก็เลยจริงๆแล้วเลขศูนย์เนี่ยอาจจะอาจจะไม่มีก็ได้นะคะแต่เลขสามเนี่ยอาจารย์มั่นใจว่าต้องมีนะคะนะเพราะเลขศูนย์นี่ก็คือก็คืออยู่มานานก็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 ไม่แสดงอะไรนะคะจะอยู่แบบฉันอยู่มานานแล้วแต่ตอนฉันขยับนี่สิแล้วตอนขยับจะไปจะมาเนี่ยตรงนี้เด่นอาจารย์ก็เลยให้ความสำคัญกับเลขสามแล้วก็วรโคตที่กำลังจะไปกำลังจะกำลังจะยกย้ายนะคะวรโคตคือตำแหน่งของดาว เลข เลขแปดนะคะเลขแปดแล้วก็ลัคนาณเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะก็ ลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้นะคะนวางจันทร์ตรียางจันทร์ที่ดาวราหูยังอยู่ตรงนี้นะคะก็คือสองนะคะเลขสองอันนี้เลขสองเนี่ยก็อยู่ในเรือนในเรือนที่อยู่ข้างหน้าของเลขแปดนะอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันอาจารย์ก็ยังให้ว่าเอ๊ะสองแปดนี่ก็สวยนะเขาเลขโชว์เลยนะโชว์อยู่ใกล้ๆกันนะเขาเหมือนอยู่กับเขาเหมือนอยู่กับดาวจันทร์และหลักเพราะจันทร์เป็นนวางติยาเพราะนั้นอันนี้เหมือนกับอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะคะนะสองกับแปดแล้วก็ศูนย์กับสามแล้วก็หนึ่งกับสี่ หนึ่งหนึ่งกับสี่จริงๆนะเลขเลขหนึ่งอ่ะเด่นเพราะว่าเป็นไฟอยู่ในเรือนลมนะคะไฟอยู่ในเรือนลมเขาเด่นอยู่แล้วนะแล้วทีนี้ การการการที่เขาเด่นอยู่เนี่ย ก็ทำให้ฉุดให้ดาวพุธเนี่ยเด่นไปด้วยนะคะเพราะก็เป็นคู่พลังจักรพรรดิกันอยู่ที่ไหนก็ก็จะพากันเด่นพากันไปพากันศึกษาหาความรู้พากันเจริญนะคะคู่นี้นะคะ แต่องศาเขาจะต่างกันเด่นจริงๆคือเลขหนึ่งเลขหนึ่งเด่นกว่าเลขสี่นะคะเลขหนึ่งเด่นกว่าเลขสี่ นะอาจารย์ก็เลยให้จริงๆสองแปดศูนย์สามหนึ่งและฉุดสี่มาด้วยเท่านั้นนะคะนะเลขที่เด่นเนี่ยสองแปดศูนย์สามหนึ่งนะคะอันนี้ถ้าจะจับสองแปดศูนย์สามนะคะสองแปดศูนย์สาม สองแปดสามหนึ่ง สองแปดสามหนึ่งอันนี้เรามาดูตัวอื่นบ้างนะคะตัวอื่นก็คือดาวดาวเสาร์ดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวเกตอยู่ในเรือนไฟนะคะอยู่ในเรือนไฟ บ้านของพระพฤหัสบดีเพราะนั้นเปรียบเสมือนดาวสี่ดวงนี้อยู่ด้วยกัน นะคะก็คือมาอยู่บ้านของเขานะเจ้าของบ้านมามามาโชว์ตัวแล้วจริงๆเจ้าของบ้านเป็นมหาจักรดาวศุกร์ก็เป็นมหาจักรนะคะส่วนแล้วก็เจ้าของบ้านกำลังจะเดินกำลังจะเดินมาที่บ้านของตัวเองและคือดาวพฤหัสบดีนะคะส่วนดาวเสาร์ก็ยังเดินอยู่ที่สิบแปดองศาสามสิบหกลิบดานะคะก็ยังอยู่ที่ที่นวางพุทตรียางอังคารในสามสี่นี่ออกไป นะออกออกทั้งของไทยทั้งของต่างประเทศก็ออกสามสี่สี่สามเนี่ยนะคะก็เป็นเลขที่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 ใช้ระหว่างตรียางนะคะมีละมีมีสองอันได้มีสองอันสองดาวสองดาวอันนี้เจ็ดเก้าเนี่ยก็ออกก็ออกไปแล้วนะคะแต่ทีนี้ชุดเนี้ยถ้าอยากจะจับก็จับได้ นะคะจับได้นะอ่า เจ็ดหก ห้าหกออกไปแล้วเจ็ดเก้าออกไปแล้วเจ็ดเก้าไปแล้วห้าหกออกไปแล้วเจ็ดหกห้าเก้ายัง <laughs> นะหกเก้ายังห้าเจ็ดยังนะคะนะเลขชุดกลุ่มเนี้ยอาจารย์ก็ว่าน่าจะต้องมีโผล่ออกไป <laughs> นะอย่าไว้ใจนะอย่าไว้ใจอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจเลขนะคะนะชุดนี้อาจารย์ว่าว่าต้องต้องมี ใครหยิบยกออกไปไม่ทิ้งก็บอกฉันไม่ทิ้งเธอหรอกสี่สี่ดาวนี่ฉันจะต้องหยิบเธอออกมานะแล้วแล้วฉะนั้นอ่า ก็ก็ก็เรียงดีๆบอกอาจารย์บอกสวยหมดเลย <laughs> อันเนี้ยอันนี้จับได้ไม่ไม่ต้องหมดนะหยิบออกมาสักตัวเดียวเจ็ดหก เจ็ดหกห้าเก้านะ นะเจ็ดหกห้าเก้าดูเลขชุดนี้ไว้ นะเพราะเลขชุดนี้ออกทุกครั้งเลย นะจะต้องมีติดพ่วงทุกครั้งเลยเป็นเวลาอ่าหลายหลายงวดแล้วนะคะส่วนส่วนส่วนอันอื่นก็ถ้าจะดูแค่ว่าเป็น เป็นตรีโกณเป็นตรีโกณสาม สามกับอ่าเป็นดาวธาตุเป็นธาตุไฟนะตรีโกณศูนย์สามเจ็ดหกห้าเก้านะห้าเก้าทีนี้ห้ายังห้าเขายังไม่ขยับเพียงแต่อยู่บ้านห้าอยู่บ้านพระพฤหัสบดีก็ดูเนี่ยดูเอาไว้ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามหกหรือว่าสามเจ็ดสามหกสามเก้าศูนย์สามเก้าอันนี้อันนี้ก็พิจารณาไว้ก็ได้อยู่ที่ อยู่ที่คนจับจริงๆนะลูกศิษย์ที่เพิ่งโทรมาก็ยังบอกเขาจับเลขหกตัวเนี่ยเขาจับเก่งมากเลย หกตัวนี่เขาผิดตัวเดียวมาหลายงวดแล้วนะอาจารย์ก็ว่าเร็วๆเนี้ยเขาจะ เมื่อดาวขยับเขาต้องได้แน่ๆเลยเพราะว่าเขามีดวงกระดุมพระลาภะนะคะการเงินเป็นลาภะเพราะนั้น อย่างอย่างงวดที่แล้วเขาจับดาวกลุ่มราศีธนูเป็นเป็นตัวหน้าสามตัวหน้าแล้วก็จับหนึ่งสี่ ก็ได้ห้าตัวถูกหมดเลยนะห้าตัวแต่อีกตัวนึงเขาจะใส่อะไรทีนี้เขาไปใส่หนึ่งสองสี่ ถ้าเขาใส่หนึ่งสามสี่เขาได้รางวัลที่หนึ่งเลย นะคะเนี่ยเขาเขาผิดผิดเอ่อ ผิดผิดตรงสองกับสามเองนะเอ่ออันนี้เมื่อสามมาแล้วเนี่ยอาจจะมีสองมาทีนี้สองกับสามก็อาจจะมาเพราะตอนนี้ดวงดวงเมืองของเราเนี่ยจะวุ่นวายในเรื่องเอ่อเรื่องคู่กันที่เป็นที่โด่งดังนะเรื่องกุ๊กกิ๊กกักอะไรเนี่ยมีกิ๊กมีกักกันนะก็สองสามก็จะมาอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ดูดูสถานการณ์ทั่วไป นะเพราะสองสามนี่มาหรือยังอาจารย์ก็ก็ว่ายังไม่มานะเท่าที่ตั้งแต่อาจารย์ทำมาเพิ่งจะงวดนี้แค่งวดที่ สามหรือสี่ <laughs> จำไม่ได้เพิ่งถามนะคะค่ะ ก็ ก็ อาจจะสรุปพอสรุปเนี่ยอาจารย์ก็ให้สองแปด นะสองแปดแล้วก็หนึ่งสามนะคะหนึ่งสามหนึ่งสามหรือศูนย์สามแล้วก็หนึ่งสี่ นะอาจารย์อาจารย์ให้ตรงนี้นะสองแปดศูนย์สามหนึ่งสี่นะคะส่วนกลุ่มนี้กลุ่มนี้ถ้าจะมา กลุ่มของราศีนี้ถ้าจะมาอาจจะมีสามพ่วงมาสามพ่วงมาติดกับสามเจ็ดสามหกสามห้าสามเก้าถ้าถ้าจะดูชุดนี้ก็ได้นะคะนะเอ่อเอ่อค่อยๆหยิบนะค่อยๆหยิบอาจารย์แยกชุดให้แล้วถ้าชุดข้างบนเนี่ยเขาจะได้เขาจะได้สองแปดหนึ่งสามสามหนึ่งนะสามสี่ออกไปแล้วนะคะนะก็ได้สองแปดสามหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าจะเอาสามมาพ่วงกับราศีธนูก็สามเจ็ดสามหกสามเก้า นะคะแล้วก็ถ้าจะพ่วงกับอันนี้อันนี้ไม่ใช่ธาตุไฟอันนี้เป็นเป็นเรือนน้ำอาจารย์ก็ว่าไม่ต้องพ่วงหรอกถ้าพ่วงก็พ่วงสามเจ็ดสามหกสามเก้านะแล้วก็สามหนึ่งนะคะแล้วก็สองแปดนะคะใครจะเอาเอาเอาสามมากระจาย สามสองสามแปดอย่างนี้ก็ได้นะเอาสามเป็นประธานในการกระจายจับจับตัวเลขอย่างนั้นก็ได้นะคะ จับค่อยๆค่อยๆค่อยๆพิจารณามันมันอยู่ที่ว่าตัวเองชอบอะไรด้วยนะคะหนึ่งเอาใช้ความชอบโดยส่วนตัวนะว่าว่างวดนี้เขาจะมีลางสังหรณ์กันคนที่เล่นเลข <laughs> เขาจะสังหรณ์กันเก่งหรือว่าเลขที่ที่นิยมในงวดนี้คือเลขอะไรอะไรอย่างนั้นน่ะนะก็ก็ค่อยๆดูเอาอาจารย์ก็ให้ให้ให้เด่นพอประมาณเนาะเออถ้าสามไม่มานี่โหคุยไม่ถูกเลย <laughs> เออแต่อาจารย์ว่าเขาเด่นเขาเด่นมากเขาขยับมาแต่ถ้ามันเด่นจนเป็นที่โด่งดังมากก็ก็สองอาจจะมาแทนสามก็ได้สองกับศูนย์อาจจะมาแทนก็ได้สองศูนย์เออสองศูนย์แปดอย่างนี้ก็ได้นะคะค่อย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 จับจับเป็นชุดจับเป็นชุดอย่าจับแบบว่าแบบแบบแบบว่า เออ เอาหกเจ็ดเก้าเลขโชงเนี่ยหนึ่งสี่ศูนย์สามสองแปดอันนี้มันก็มีโอกาสนะแต่มันก็ไอ้ไอ้ครั้งที่อาจารย์บอกครั้งแรกเจ็ดเก้ากับหกห้าก็เลขโชว์นะไม่รู้จะเอาอะไรสับสนเลขโชว์ไปเลย <laughs> วันนี้วันนี้ที่อาจารย์ไปซื้อของก็ยังว่าเขาบอกอะไรหนึ่งห้าหนึ่งห้าไม่มีเลยที่แผงหนึ่งห้าห้าหนึ่งอาจารย์ก็เอ๊ะหนึ่งห้าอาจารย์ก็อาจารย์ไม่ได้เน้นเลยนะหนึ่งห้าแต่เห็นเขาไม่รู้เลขอะไรนะเขาเขาชอบกันนะเอาตามเอาตามศาสตร์ละกันเนาะเอาตามศาสตร์สามเด่นสองแปดนะสามหนึ่งนะสามศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามยังได้เลยแล้วเราเอาเลขที่เขาเขาหนึ่งเลขที่เขา เป็นโยกกัน <coughs> เป็นโยกกันคือราศี ราศีเมษราศีมิถุนกับราศี กุมนะคะสามอันเนี่ยสามอันบนนี้นะคะเอาเอาจับอันนี้ก่อนแล้วก็เราก็แปดนี่อย่าทิ้งเอออย่าทิ้งเอาติดติดไว้แล้วก็มีเลขชุดนี้อีกชุดเดียวแค่นั้นเองนะถ้าเล่นเลขชุดนี้เอาสามเป็นประธานแล้วก็ดึงสามมาสามเจ็ดสามหกสามเก้าสามห้าแค่นั้นนะแล้วเราชอบเลขตัวไหนเราก็เลือกออกมาแค่ตัวเดียวเช่นชอบเลขเลขหกสามหกเราก็เลือกมาชอบเลขเก้าเลขเก้าน่าน่าจะเด่นนะงวดนี้สามเก้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะค่อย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 เลือกแล้วก็ ยึดสามยึดหนึ่งเป็นประธานไว้นะคะเป็นประธานว่าให้มีติดตลอดในการเลือกนั้นนะคะค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะอาจารย์ก็ นั่งทำ
รู้ดาวรู้ธรรมช่วยนำชีวี ธรรมะนี้มี พลานุภาพยิ่งใหญ่